วันนี้เรามาดู พ่อยอร์กเชียร์นะครับ เล็กแต่เซ็กจัดนะครับตัวเล็กแต่เซ็กจัดดูครับ ครับโอเคครับ โยนดัมมี่ให้ ครั้งแรกนะครับเนี่ย โยนดัมมี่ให้ครั้งแรกก็ขึ้นเลยนะครับปีนเลย นี่ฮึบ ดูครับดูความหื่นครับ ครับ นี่ครับ ดูหำครับ ฮึด นี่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  นี่ ดูหำสิครับ ดูหำสิครับ เล็กแต่หำแข็งกันนะครับ เอาไว้เอาไว้ นะครับ ตัวเล็กแต่เสียกแล้วนะครับ โอเค